โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่ไม่โอ้ยโอ้ย ไม่ เฮ้ย ตัวห่าอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ตรงนี้แหล่งน้ำเหรอ ที่แบบนี้จะมีน้ำด้วยเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแม่บอยโรยเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกม ARK Survivor นะฮะ วันนี้เราจะไปทำการสำรวจแผนที่กันทั้งสี่จุดนะครับ ทั้งสี่จุดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง สำรวจนะครับแต่ตอนผมจำไม่ได้ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน แต่คาดว่าน่าจะอยู่โซนด้านบนเลยมั้ง เนาะน่าจะอยู่โซนด้านบนแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราเนี่ยสามารถไปสำรวจจุดไหนได้บ้างนะครับไปกันเลย ไปพร้อมกับน้องเมียววิงนะครับตัวโปรดของผม ไป อืมต้องเริ่มจากจุดแรกนะครับ จุ๊บ ผมเห็นเหมือนว่ามีอะไรข้างล่างด้วยนะ นะ มันเป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างข้างล่างนะครับ ผมไม่มั่นใจตอนนี้ผมอยู่จุดไหนนะ แต่เราจะสำรวจไปเรื่อยนะครับ เหมือนผมเจอฝูงไดโนเสาร์ด้วยครับอืมมีฝูงไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พอผมดูจากมุมนี้อ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ ว่าไอ้เนี่ยมันเป็นทรงโค้งขึ้นไปเว้ย เนี่ยแผนที่เป็นทรงโค้งขึ้นไป ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ อ๋อผมรู้แล้วผมเราจะอยู่โซนน้ำตรงกลางเนี่ยครับ เราจะต้องฉีกไปทางขวาหรือทางซ้ายนะครับ เราจะต้องออกข้างครับ ปัญหามันคือข้างไหนเป็นข้างไหนอยู่ฝั่งซ้ายครับต้องไปฝั่งซ้าย ถ้าเราจะข้ามฝั่งเราต้องไปฝั่งซ้าย นี่ผมเดานะไม่รู้ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูก่อนครับ มีภูเขาด้วย โอ้ พิว อุ้ยโอ้โหเป็นทะเลกว้างครับ ทางฝั่งนี้ปะเรามาถูกแล้วมั้ง ไปดูครับ ชื่อโอ้ย นี่เข้าสู่ย่านเมืองเฉยๆ เฮ้ยผมเจออะไรละ เหมือนทางนี้น่าจะไปได้แล้วมั้ง เรามาลองไปสำรวจกันดูครับ ปิ้ว พิวไปแล้วครับ ไม่รู้ที่ไหนเนี่ย โอ้มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่ไหนอ่ะ ตรงนี้มันคืออะไร เฮ้ยที่นี่เจ๋งว่ะ ผมรู้สึกว่าที่นี่สวยนะ <laughs> เย้ยน่าเอาเป็นฐานทัพอีกแล้วฐานทัพอีกแล้ว น่าทำเป็นฐานทัพไปหมดเลย มันทางตันปะ ไปไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยไปได้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ที่นี่ที่ไหน ไร้แรงโน้มถ่วงเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้ยเราก็มีออกซิเจนนะไม่ใช่ไม่มีออกซิเจน <laughs> เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร กระโดดไปได้ไหมไม่ได้ ตัวอะไร โอ้โห สีสวยจัง มันคืออะไรปลาเหรอ ที่นี่คือใต้น้ำเหรอหรือว่านอกอวกาศวะ เฮ้ย ปลา เจ๋งว่ะน่ารัก เดี๋ยวต้องต้องจับแล้วแหละครับ แต่ตอนนี้ผม ไม่รู้เลยนะเดี๋ยวเราไปฝั่งตรงข้ามดูครับ เราไปฝั่งตรงข้ามดู ว่ายไปว่ายไป จึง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  เรียบร้อยตุ่ม โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมีเกาะเฉยตะกี้ยังไม่มี ออกไปดูออกไปดู มีเกาะเฉยเลยทุกคนตะกี้มันยังไม่มีเกาะเลยนะ แล้วก็ตะกี้เหมือนกับ เครื่องมันจะหยุดนะครับ ก็เลยมีเกาะโผล่มานะครับผมลองไปดูที่เกาะว่ามีอะไรบ้างนะ จุบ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 ว่ายลงไปว่ายลงไปว่ายลงไป น้องมัน หาที่จอดน้องอะ จุบ โอเคครับ โอ้ไร้แรงโน้มถ่วงครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดูมันดิ เงี้ย เงื้อเงื้อทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยไอ้นี่เหล็กหรืออะไรวะขอเจาะหน่อยนะครับ เหล็ก โอ้ ผมว่าผมย้ายที่ที่สร้างบ้านดีกว่าเว้ย ผมย้ายไปที่นี่ดีกว่า ตรงเนี้ยตรงข้อต่อเออ ผมว่าผมขนเหล็กอะไรได้สบายกว่า นะครับเราจะสร้างอะไรอารยธรรมได้ง่ายกว่า โอ้ มีเหล็กครับ ตรงนี้มีเหล็ก แร่เหล็ก แล้วก็มีอันนี้คืออะไร น่าจะเหล็กเหมือนกันแหละ อุ้ย อันนี้ไว้ให้ ไม่ใช่จำเป็นได้ใช้นะครับ เราขึ้นน้องก่อนครับ ไปครับ มุ่งหน้าต่อครับ มันมีอะไรปะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ตรงนี้แหล่งน้ำเหรอ ที่แบบนี้จะมีน้ำด้วยเหรอ มันไม่มีสัตว์อะไรเอ่ย นอกจากปลาวาฬนั้นใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ กลัว กลัวจัดบอกเลย มีเหล็กครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับน้ำนะครับ น้ำหรืออะไรเนี่ย อ๋อ คล้ายๆน้ำแข็งนะครับ อ้อยๆนะครับ ไร้แรงโน้มถ่วง ไปครับ เราจะต้องขึ้นกลับไปครับ เราจะต้องไปอีกฟากนะครับ เราจะไปอีกฟากหนึ่งครับ <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ข้างบน อ๋อ มีพวกค้างคาว ค้างคาวตัวนั้น พวกนั้นผมไม่ไปยุ่งดีกว่า นะครับ นี่ผมมาทางถูกหรือเปล่าเนี่ย หรือผมกลับมาทางเดิม ไม่น่าจะใช่ทางเดิมนะครับ ไป ไปครับ เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ทุกคน การเดินทางของเรา อยากรู้เหมือนกันนะ อีกฝั่งมีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับ มาถึงแล้ว โอ้ เป็นพื้นที่คล้ายๆทะเลนะฮะ เห็ดพวกนี้เราตีตีได้ปะ ลองตีดู ตีได้ครับ ตีได้ มันจะมีพวกเห็ดต่างๆนะครับ ไปครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย มีแมงมุมด้วย โอ้โห มีเต่าครับ โอ้ เหมือนอาณาจักรทะเลเลยนะฮะ อืม ลองบินดูครับ ปึ๊บ จอดครับ โอ้โห บรรยากาศไม่น่าอยู่เลยอะ เอาตรงๆ บรรยากาศสยองมาก โอ้โห มีสัตว์ล่าเนื้อด้วยครับ อีกฝั่งไม่มีสัตว์ล่าเนื้อเลยนะ ที่ที่เราอยู่อะ โอ้โห ที่นี่มีงงมีงูด้วย ตายแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ม่วงม่วงอีก จัดได้ว่าเป็นพื้นที่อันตรายดีๆนี่เองนะครับฝั่งนี้นะฮะ น่าจะอาศัยอยู่ยากอยู่นะ ไปดูต่อครับ สำรวจให้สุดเฮ้ยอะไรต้นไม้ ต้นไม้ขยับเลย อันนี้คืออะไรอะลองขึ้นไปดูได้ปะ จิ้วมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ปั๊บ <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับ ไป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 ลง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  นี่ผมอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย บนใช่ปะ อยู่ซ้ายบนซ้ายล่างวะ เฮ้ยนี่ไงไปอีกฝั่งนึง เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้นี่ไงเริ่มมีป่าแล้ว หรือว่าฝั่งที่เรามาวะ ไม่น่าใช่นะครับเพราะฝั่งของเราอยู่อีกฝั่งด้านนู้นเลย นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ โอ้ ที่นี่เริ่มเริ่มดูน่าอยู่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เริ่มมีป่ามีอะไรขึ้นมา แสงสีเหลืองเป็นหลักเหรอ ไปดูกันต่อครับ เราต้องสำรวจให้ทั่วนะครับทั่วแมป โอ้โหงู ภารกิจวันนี้คือสำรวจนะครับ ต้องการเยอะเฮ้ย เฮ้ย Shadow Mat ทุกคนนั่นคือ Shadow Mat ครับ มันเนี่ยคล้ายๆสิงโตเป็นปลา นะ Shadow Mat โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่ไม่โอ้ยโอ้ย ไม่ไม่ไม่น้องเป็ดผมน้องเป็ดผมไป ไปเร็วน้องเป็ดน้องเป็ดวิ่ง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 ไป ไปไปวิ่งให้ไวไปให้เร็วไม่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  โอ้ยมันดุจังอะ ดุจังไอ้หนุ่ม โอ้โหมันมันบินขึ้นมาตบผมนั่นบนเลย ไอ้บ้าเอ้ย น่ากลัวชิบหายเลย อืม ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะฮะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ไปไม่ได้ปะหรือไปได้ปะ น่าจะไปไม่ได้นะครับ จุ๊บเดี๋ยวเราไป หาทางกลับบ้านก่อนครับ มันได้อยู่ขอบขอบข้างๆนี่แหละ นี่ทะลุไปได้นะฮะต้องทางอย่างนี้ ไป อ้าว โอ้ยโอ้ย ไปครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นทางลง ตอนที่เรามามันเป็นทางขึ้นมาตลอดเลย ทำไมตอนนี้เป็นทางลงวะ ไปดูดิ เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล ผมมาโผล่ที่ไหนวะ เออ ผมมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เหมือนกับสารเคมีทั้งนั้นเลยข้างล่างอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางกลับเหรอ นึกว่าที่นี่จะเป็นทางกลับซะอีกนะ แล้วที่นี่มันคือที่ไหน มีแมลงมุมด้วย แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันวิ่งมาหาฉันวาย แมงมุม เฮ้ย ตัวหาอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห สยองจัด มันไม่กัดเรามั้ง ไปต่อนะ เรากำลังหาทางกลับบ้านอยู่ครับ อุ้ยตกใจหมดอุ้ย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  อุ้ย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  อ่า โอ้โห Ripper ไอ้บ้าเอ้ย ขึ้นกลับต้องกลับ อุ้ย Ripper ตามหลังแล้ว Ripper ตามหลังแล้ว โอ้ย ไปไป ไม่ใช่ทางนี้ครับไม่ใช่ทางนี้แน่นอน ทางที่เรามาไม่ใช่ทางนี้แน่นอนกลับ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 ด่วน กลับด่วนครับ ไปหน้าชน อู้ กลับมาแล้ว <laughs> กลับออกมาแล้ว เฮ้ย ข้างในแม่งน่ากลัวชิบหายเลย หาทางกลับก่อนครับหาทางกลับบ้านที่แท้ทรู ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยหาทางกลับยากจังวะ ตอนมามาไงตอนกลับก็ไม่รู้ ต้องมีแบบ ช่องทางเล็กๆน้อยๆนะฮะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ นี่ทางที่เรากำลังไปเนี่ย เฮ้ยไปดูปลาวาฬดีกว่าปลาวาฬจ๋าฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว สีทองอย่างสวย เงี้ เงี้ ดีที่ อ่า โอเคครับเราก็มาถึงที่ที่เราคุ้นเคยที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างครับ มันมีใต้น้ำอีกไง มันยังมีใต้น้ำอีกอะที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจ แต่ไม่รู้ว่าน้องมันจะว่ายน้ำลงไปได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลองว่ายไปดูนะครับ จุ้ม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  น้องต้องใช้ออกซิเจนไหม โอ้ น้ำลึกมากฉลามก็เยอะมาก เสียงอะไรวะ ฉลามเห็นผมแล้วครับ ผมต้องรีบขึ้นด่วนนะฮะ ฉลามเห็นแล้ว <laughs> โอ้น้ำมันลึกมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมต้องเตรียมการอะต้องมีอุปกรณ์ในการที่ว่าช่วยน้องขึ้นมาได้นะครับ งั้นเราต้องกลับขึ้นไปก่อนครับ พิวเห็นไหมที่นี่อยู่โสที่นี่สบายกว่าเยอะ สวยกว่าเยอะ อีกฝั่งหนึ่งโหเหมือนนรกเลย โหดร้ายยิ่งนัก โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ท่ามกลางหอเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรเลยนะ เป็นแค่หอลอยๆธรรมดา ไม่มีอะไรให้เราค้นค้นหาเลยนะครับ อืมน่าผิดหวังมากนะครับ ตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วยโอ้ตรงนี้โคตรอุดมสมบูรณ์ โอ้ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามภูเขาเหมือนกับมีอะไรด้วยอะ โอเคครับ part นี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อใหม่ part หน้า part หน้าผมขอรับปากเลยว่าเดี๋ยวผมจะมาไปจับ Shadow Shadow Mask ตัวนั้นนะครับที่มันตีผมนะครับ ผมจะพาทุกคนไปจับให้ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย